รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว waraporrn นินแก้ว ศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา ชั้นปีที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องอุปสงค์ส่วนเกินกับอุปทานส่วนเกินว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้าง มีผลกระทบอะไรบ้างนะคะ ก็คือ อุปสงค์ส่วนเกิน อุปทานส่วนเกินนะคะ วันนี้ที่เราจะมาพูดถึง ก็คร่าวๆก็จะมีเกี่ยวกับสาเหตุผลกระทบนะคะ แล้วก็การแก้ไขปัญหา ค่ะ เรามาทำความรู้จักอุปสงค์กันนะคะ หรือ demand นะคะ คือความต้องการซื้อสินค้าของผู้บริโภคนะคะ อุปสงค์นะคะจะมีความสัมพันธ์กับราคา ก็คือถ้าสมมุติราคาลดนะคะ ถ้าราคาลดคนจะซื้อเพิ่มนะคะ แต่ถ้าราคาสูงจะซื้อเบาลงนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าราคาลดก็คือถ้าลิปสติกแท่งหนึ่งลดราคาเหลือ 99 บาท คนก็จะซื้อเยอะ ซื้อแบบจำนวนมากนะคะ แต่ถ้าราคาสูง อย่างเช่นทุเรียนราคาสูงนะคะ คนก็จะซื้อน้อย แล้วก็ทำให้ผู้ผลิตขาดทุนค่ะ ต่อมานะคะมาทำความรู้จักอุปทานกันนะคะ หรือว่า supply นะคะ คือปริมาณสินค้าที่ผู้ผลิตพร้อมขายในแต่ละระดับราคานะคะ อุปทานมีความสัมพันธ์กับราคาคือ ถ้าราคาสูงขึ้นจะผลิตมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าราคาลดลงจะผลิตน้อยลง ตัวอย่างนะคะ ก็คือถ้าสมมติราคาทุเรียนสูงขึ้น คนก็จะผลิตมากขึ้นนะคะ หรือผลิตในจำนวนที่มากค่ะ แต่ถ้าทุเรียนราคาถูกลงนะคะ คนก็จะผลิตน้อยลง ต่อมานะคะจะเป็นจุดดุลยภาพนะคะ จุดดุลยภาพนะคะ ราคาที่อุปสงค์กับอุปทานเท่ากัน จะไม่มีสินค้าขาดตลาดหรือเกินตลาด เป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดในตลาดแล้วนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นความหมายของอุปสงค์ส่วนเกินคือปริมาณความต้องการซื้อมากกว่าปริมาณเสนอขายนะคะ เกิดขึ้นเมื่อราคาต่ำกว่าดุลยภาพ ตัวอย่างเช่น สินค้าลดราคาแรงๆ คนจะแห่ซื้อจนไม่พอขายนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นความหมายของอุปทานส่วนเกินนะคะ คือปริมาณเสนอขายมากกว่าปริมาณความต้องการซื้อนะคะ เกิดขึ้นเมื่อราคาสูงกว่าจุดดุลยภาพ ตัวอย่าง ผลไม้ตามฤดูกาลผลิตเยอะเกิน ความต้องการน้อย เท่ากับสินค้าจะล้นตลาดนะคะ ต่อมานะคะจะคือสาเหตุของอุปสงค์ส่วนเกิน 1. ราคาสินค้าต่ำกว่าดุลยภาพ 2. รายได้ผู้บริโภคเพิ่มขึ้น 3. ความนิยมในสินค้าเพิ่มสูง 4. สินค้ามีคุณภาพดี หรือมีโปรโมชั่นที่น่าดึงดูดนะคะ ต่อมานะคะจะคือสาเหตุของอุปทานส่วนเกิน 1. ราคาสูงกว่าดุลยภาพ 2. ต้นทุนการผลิตต่ำลง ผู้ผลิตผลิตมากเกิน 3. ความนิยมสินค้าลดลง 4. มีผู้ผลิตเข้าสู่ตลาดเป็นจำนวนมากนะคะ ผลกระทบของอุปสงค์ส่วนเกินนะคะ สินค้าขาดตลาด ราคามีแนวโน้มสูงขึ้น ผู้บริโภคแข่งขันซื้อนะคะ ผลกระทบของอุปทานส่วนเกิน สินค้าล้นตลาด ราคามีแนวโน้มลดลง ผู้ผลิตเสี่ยงการขาดทุนนะคะ การแก้ไขด้วยกลไกราคานะคะ ถ้าเกิดอุปสงค์ส่วนเกิน ราคาจะถูกปรับขึ้นจนเข้าสู่ดุลยภาพ ถ้าเกิดอุปทานส่วนเกิน ราคาจะถูกปรับลงจนเข้าสู่ดุลยภาพ กลไกราคาคือกลไกที่ทำให้ตลาดปรับตัวนะคะ ต่อมาจะเป็นสรุปสั้นๆนะคะ ที่เราได้สรุปมาให้ทุกคนแล้วก็คือ อุปสงค์ส่วนเกิน ก็คือราคาต่ำกว่าจุดสมดุล คนซื้อเยอะสินค้าไม่พอ อุปทานส่วนเกินนะคะ ราคาสูงกว่าจุดสมดุล ขายไม่ออกสินค้าเหลือนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวอย่างของอุปสงค์ส่วนเกิน 1 นะคะ ช่วงโควิดหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ขายหมดทุกที่ 2 นะคะ ตั๋วฟุตบอลทีมชาติรอบชิง ขายหมดทันที ราคาตั๋วผีเกินจริง 3. บ้านจัดสรรทำเลทอง ราคาไม่แพง คนจองเต็มภายในไม่กี่วัน 4. หนังสือเรียนบางวิชาที่พิมพ์ไม่พอ นักเรียนจะแย่งกันซื้อ 5. น้ำมันราคาถูกกว่าประเทศรอบข้าง ต่างชาติข้ามมาซื้อจนขาดตลาด 6. สินค้าโอท็อปที่ได้รับรางวัล คนแห่ซื้อจนของไม่พอ 7. คอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ตั๋วขายหมดทันที แต่ก็ยังมีแฟนคลับอยากได้อีกเยอะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวอย่างของอุปทานส่วนเกิน 1. ผลไม้ตามฤดู เช่น มังคุด ทุเรียน ผลผลิตออกพร้อมกันจนราคาตก 2. เสื้อกันหนาวล้นตลาดช่วงหน้าร้อน คนจะไม่ซื้อ 3. โทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าขายไม่ออก เพราะคนหันไปซื้อรุ่นใหม่กันหมด 4. หนังสือเรียนหลักสูตรเก่าพิมพ์ไว้มาก แต่หลักสูตรปรับเปลี่ยน 5. ที่พักโรงแรมต่างจังหวัดนักท่องเที่ยวลดลงทำให้ห้องว่างเยอะ 6. รถจักรยานยนต์บางรุ่นผลิตมากเกินแต่คนสนใจน้อย 7. ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ผลิตมากเกินราคาตกต่ำ 8. น้ำดื่มแบรนด์รองผลิตออกมามากแต่คนยังเลือกซื้อแบรนด์ดัง 9. ตั๋วภาพยนตร์บางเรื่องคนไม่สนใจหนังขาดทุนโรงภาพยนตร์ต้องลดราคา ก่อนที่จะจบนะคะ อยากชวนเพื่อนๆลองคิดดูว่าเคยเจอสถานการณ์สินค้าขาดตลาดหรือล้นตลาดบ้างไหมคะ อย่างเช่นนะคะ ส่วนตัวเคยเจอช่วงโควิดหน้ากากอนามัยหายาก หรือบางครั้งผลไม้ถูกขายทิ้งเพราะขายไม่ออก นี่จะเป็นตัวอย่างของอุปสงค์และอุปทานส่วนเกินที่อยู่ใกล้ตัวเราค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปภาพกราฟนะคะที่เราได้ทำขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะกราฟนี้นะคะ ถ้าเป็นแนวนอนก็คือจะเปรียบเทียบเหมือนปริมาณ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งนะคะจะเป็นราคา อันนี้ก็จะเป็นกราฟอีกเหมือนกันนะคะ แต่แค่เป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดนะคะ ถ้าราคาถูกจะทำให้เกิดอุปสงค์ส่วนเกินนะคะ แต่ถ้าราคาสูงจะทำให้เกิดอุปทานส่วนเกิน จากทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ จะเห็นได้ว่าอุปสงค์และอุปทานไม่ใช่แค่ทฤษฎีในห้องเรียน แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ราคาของกินของใช้ไปจนถึงสินค้าขนาดใหญ่เช่น บ้าน รถ หากเข้าใจเรื่องนี้ เราจะมองเห็นกลไกการตลาดได้ชัดเจนขึ้น เข้าใจว่าทำไมสินค้าถึงขึ้นขึ้นลงลง และรู้ว่าทั้งผู้ซื้อและผู้ขายต่างมีบทบาทสำคัญในการกำหนดราคาสินค้าและบริการค่ะ ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ค่ะ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน